สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้นะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคเอง ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคณะเลยนะคะที่มีผลงานให้เราเนี่ยได้ติดตามกัน ในรูปแบบของไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ ก็ถือได้ว่าเดินทางมาถึงไลฟ์ครั้งที่ ห้าสิบสี่ แล้วแฟนๆเนี่ยก็ยังคงสนับสนุนนะคะในทุกๆไลฟ์อยู่ตลอดเลย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็มีการไปออกงานบ้างอย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการออกงานเต็มวงนะคะที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี เราเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เห็นถึงบรรยากาศนี้เนี่ยมานานแล้ว ก็ถือว่าแฟนๆนะคะก็ได้อิ่มเอมใจกันไปสำหรับการออกงานในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ศิลปินคนอื่นๆเนี่ยก็มีการรับงานเดี่ยวบ้าง หรือว่าจะเป็นไลฟ์สดเดี่ยวของตัวเอง อย่างนกพงศกรกับยูกินะคะ เราก็เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยก็ได้รับงานนะคะในหลายๆงานเลยไม่ว่าจะเป็นงานร้องเพลงนะคะ ตามร้านอาหารอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นงานรับเชิญ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการไปรับเชิญในไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ ของศิลปินหลายๆคนเลย รวมทั้งงานลำซิ่งอะไรต่างๆด้วยนะคะ ก็ได้เห็นถึงผลงานที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ แฟนๆเนี่ยก็ยังคอยสนับสนุนติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเป็นอย่างดีเสมอมาเลย แล้วก็เหมือนว่าจะมีการอัปเดตออกมานะคะ เป็นอีกหนึ่งข่าวดีเลยก็ว่าได้สำหรับทางคณะหมอลำเสียงวิหคอย่างนกพงศกรแล้วก็ยูกิเพ็ญผกา ก็เหมือนว่าครั้งนี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็จะได้มีการไปเป็นศิลปินรับเชิญนะคะ ให้กับคณะหมอลำเสียงอีสานนะคะ คุณแม่นกน้อยอุไรพรนั่นเองในงานนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการแสดงอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ สถานที่เนี่ยนะคะก็คือวัดบึงทองหลางนั่นเอง แฟนๆก็สามารถไปให้กำลังใจกันได้นะคะในครั้งนี้ก็คือเป็นการแสดงของทางคณะหมอลำเสียงอีสานนั่นเองนะคะ แล้วก็มีนกพงศกรกับยูกิเพ็ญผกาเนี่ยไปร่วมแจมด้วยในครั้งนี้ ยังไงนะคะ แฟนๆก็สามารถไปให้กำลังใจกันได้ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่แบบว่าอยู่ไกลแต่ว่าอยากชมไม่สามารถเดินทางไปได้เนี่ย ครั้งนี้นะคะก็มีการถ่ายทอดสดนะคะ เป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดให้แฟนๆเนี่ยได้ชมกันโดยในครั้งนี้นะคะ ราคาบัตรเนี่ยก็เพียง หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าใครนะคะที่แบบว่าอยากซื้อบัตรก็ให้ไปติดตามนะคะ ที่เพจคนดังวันนี้นะคะ ของพี่จีนานั่นเองนะคะสำหรับงานนี้ก็เชื่อว่าแฟนๆที่ติดตามนกพงศกรกับยูกิเพ็ญผกาเนี่ยก็จะต้องรู้จักเพจนี้อย่างแน่นอนนะคะ ก็สามารถไปติดตามการซื้อบัตรกันได้ แล้วก็ในครั้งนี้นะคะ น่าจะเป็นครั้งที่สองเลยก็ว่าได้สำหรับการที่นกพงศกรแล้วก็ยูกิเพ็ญผกานะคะ ได้ขึ้นอยู่บนเวทีของ เสียงอีสาน เพราะว่างานที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เสียงอีสานก็ได้ไปแสดงนะคะ อยู่ที่อำเภอกู่แก้วนั่นเอง ในงานนั้นเนี่ยนะคะ ก็เป็นงานบุญของทางคณะหมอลำเสียงวิหก แล้วก็เป็นวันเกิดของน้องมิรินด้วยนะคะ หลานสาวของนกพงศกรนั่นเอง เราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นนกพงศกรยูกิเพ็ญผกา แล้วก็คุณแม่นกน้อย รวมทั้งบอสแป้งเนี่ยนะคะ ก็ได้ร้องเพลงร่วมกันอยู่บนเวทีด้วย ในตอนนั้นนะคะ แฟนๆนะคะ ชาวอุดรเนี่ยก็ไปให้กำลังใจเป็นอย่างดีเลย ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุญครั้งใหญ่นะคะสำหรับครั้งนั้น และแฟนๆก็ประทับใจกันมากๆเลยสำหรับการแสดงการร้องเพลงของนกพงศกรนะคะ แล้วก็คุณแม่นกน้อย รวมทั้งยูกิกับบอสแป้งด้วยนะคะ ยังไงครั้งนี้นะคะก็มารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับการไปขึ้นเวทีเสียงอีสานนะคะ ของทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมซื้อบัตรเข้าไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะได้เอามาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ